เช้าแล้วเหรอนี่ ได้เวลาไปเก็บ AFB กันแล้วปะเราไปเก็บเสมหะเพื่อส่งตรวจ AFB กันเถอะจ้า ก่อนที่เราจะเก็บเสมหะนะคะ เราจะต้องทำการนะคะบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดก่อนค่ะ โดยเราจะได้อุปกรณ์จากโรงพยาบาลนะคะ ก็มีกระป๋องเก็บเสมหะ แล้วก็ซองซิปนะคะ หลังจากที่เราบ้วนปากเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องทำการนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ กั้นไว้นะคะ แล้วก็ไอออกมาแรงๆค่ะ <coughs> เพื่อให้ได้เสมหะหลังจากนั้นนะคะคายเสมหะลงในกระป๋องค่ะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ และใส่ซองซิปค่ะ และทำการล้างมือค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอากระป๋องเสมหะนี้ส่งให้กับพยาบาลค่ะ เมื่อเราได้เสมหะของคนไข้แล้ว เราก็ส่งห้องแลบได้เลยค่ะ IPC แม่สอด